เรื่องของสินค้าหัตถกรรมร่มบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่ต้องการในหมู่นักท่องเที่ยวโดยชุมชนบ่อสร้างนะครับมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐที่มุ่งสร้างร่มบ่อสร้างให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นชื่ออย่างมากเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว โดยเฉพาะสินค้าจากร่มบ่อสร้างของจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้เท่าทันกับยุคปัจจุบัน ร่มและพัดกระดาษสา ที่ชาวชุมชนร่มบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาและสมาธินานนับหลายชั่วโมง ในการรังสรรค์ลวดลายที่สวยงาม ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต้องอยู่ชมความปราณีตของลวดลาย และเลือกซื้องานหัตถกรรมเหล่านี้กลับไปเป็นของฝาก สร้างความประทับใจให้กับผู้รับ และสร้างรายได้ให้กับแปดชุมชนในอำเภอสันกำแพง
เรื่องของการวาดร่มหรือวาดพัดก็ซึ่งข้อจำกัดของการทำร่มคือการใช้มีดใช้วัสดุเนาะแต่เราก็อยากจะให้ลูกค้าได้หรือว่าผู้สนใจเนี่ยได้มีส่วนร่วมให้มากที่สุดจะได้เข้าใจว่างานหัตถกรรมเนี่ยเป็นงานที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นงานที่ไม่ไม่ใช่ของง่ายจะได้ช่วยกันในเรื่องของการอนุรักษ์รักษาไว้แล้วก็เป็นการบอกเล่าค่ะ
ในอดีต ร่มบ่อสร้างเป็นสิ่งที่ชุมชนสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อมาได้ปรับเปลี่ยนมาผลิตเป็นสินค้าของชุมชน เพื่อใช้ประดับตกแต่ง และส่งออกไปยังต่างประเทศ ปัจจุบันชุมชนได้พัฒนาสินค้า โดยเปลี่ยนร่มจากกระดาษสา เป็นร่มผ้าแพร ผ้าไหม และผ้านาโน เพื่อให้มีความทนทาน และสามารถใช้งานได้ ในอนาคตยังมีแผนจะพัฒนาสินค้า โดยใช้ระบบดิจิตอลวาดลวดลาย ให้สินค้าเข้าถึงผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น
เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเราก็ทำงานร่วมกับทางสวทชนะคะก็ทำในเรื่องของงานวิจัยคือร่มผ้าไหมเคลือบนาโนกันน้ำกัน ยู วี แล้วก็กันเชื้อราก็ตอนนี้เราก็มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งก็นำผ้าที่เป็นผ้าทันสมัยมาทำร่มมากขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากงานวาดร่มแบบช่างฝีมือแบบดั้งเดิมแล้วเราก็จะมีการนำ digital printing เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานทำร่มเราด้วยค่ะ
ชุมชนร่มบ่อสร้างยังได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรม ที่ผลักดันให้สินค้าหัตถกรรมร่มบ่อสร้าง เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงการสนับสนุนจัดเทศกาลร่มบ่อสร้างเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ร่มบ่อสร้างเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
จริงๆแล้วเนี่ยการเทศกาลร่มบ่อสร้างนี่เป็นงานประชาสัมพันธ์เนาะเป็นงานประชาสัมพันธ์ใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่หรือตัวชุมชนเองมากว่าจริงๆแล้วกว่า สี่สิบเอ็ด ปีนะคะเพื่อให้รับรู้รับทราบว่าหมู่บ้านหัตถกรรมหมู่บ้านทำร่มของเราเนี่ยยังอยู่ยังมีตัวตนแล้วก็เป็นเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าถามว่างานเทศกาลร่มบ่อสร้างเราอาจจะมีแค่สามวันนะคะแต่เราก็อยากให้ทุกเทศกาลมีร่มบ่อสร้างทั่วประเทศไทยค่ะ
นับเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่ชุมชนร่มบ่อสร้างได้พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง จากการถวายเป็นพุทธบูชา สู่การเป็นสินค้าหัตถกรรม ที่เป็นที่รู้จักในระดับโลก จากทั้งการผลักดันของภาครัฐ และความร่วมมือของชุมชน ที่ต้องพบเจอกับความท้าทายของโลกยุคใหม่ ซึ่งการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ จะช่วยให้งานหัตถกรรมพื้นบ้าน ยืนหยัดท่ามกลางกระแสของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ตลาดการค้าขายร่มบ่อสร้าง ที่มีการปรับเปลี่ยนให้เท่าทันต่อความต้องการในยุคปัจจุบัน เป็นการยกระดับสินค้าภูมิปัญญา มีเอกลักษณ์ ให้กลายเป็นสินค้าส่งออกที่เท่าทันต่อยุคปัจจุบันได้ นายกทบัวการ นักศึกษาฝึกประสบการณ์ รายงานครับ